ทองสินทรัพย์ปลอดภัยที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจและกระแสสงครามทำให้ทองมีมูลค่าสูงขึ้นทุกวันเรียกได้ว่าทำ all time high กันรายชั่วโมงเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าแถมมีความเสี่ยงต่ำหลายประเทศเนี่ยเลยเลือกที่จะเก็บสำรองทุนของประเทศในรูปแบบของทองคำที่สำคัญนะคะยิ่งประเทศไหนที่มีทองคำสำรองเยอะยิ่งแสดงถึงความมั่งคั่งของประเทศนั้นอีกด้วยค่ะ คลิปนี้ TradeRider จะมาพูดถึง สิบ ประเทศที่มีการสำรองทองคำไว้เยอะมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ อันดับแรกก็คงไม่พ้นประเทศสหรัฐอเมริกา มีปริมาณทองคำสำรองมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมีมากถึง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัน อันดับที่สอง ประเทศเยอรมัน มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม ตันค่ะอันดับที่สาม ประเทศอิตาลี มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ตัน อันดับที่สี่ ประเทศรัสเซีย มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ตัน อันดับที่ห้า ประเทศจีน มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบห้า ตัน อันดับที่หก ประเทศฝรั่งเศส มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัน อันดับที่เจ็ด ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ ตัน อันดับที่แปด ประเทศญี่ปุ่น มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก ตันอันดับที่เก้า ประเทศอินเดีย มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ แปดร้อยสี่ ตัน และอันดับสุดท้าย อันดับที่สิบ ประเทศเนเธอร์แลนด์ มีปริมาณทองคำสำรองอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง ตัน ส่วนประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกค่ะ ซึ่งมีปริมาณทองคำสำรองอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน แล้วทำไมธนาคารกลางของแต่ละประเทศทั่วโลกถึงต้องมีการเก็บสะสมทองคำกันด้วย ธนาคารกลางของแต่ละประเทศทั่วโลกจะสำรองทองคำไว้เพื่อเป็นการค้ำประกันสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศนั่นเองค่ะ เพราะการเก็บสะสมทองคำจะมีบทบาทสำคัญในระบบการเงินและเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเสถียรของเงินทุน การเก็บสะสมทองคำช่วยให้ธนาคารกลางนะคะ สามารถจัดการกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าทองนะคะมีความแข็งแกร่งและมีมูลค่าที่คงที่มากกว่าเงินสกุลอื่นๆในระยะยาวค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีทองไว้เพื่อคุ้มครองตนเองก็ได้ค่ะ ในกรณีที่ประเทศนะคะเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ อย่างวิกฤตการณ์ทางการเงินหรือการสูญเสียความเชื่อมั่นในสกุลเงินของประเทศ ก็จะยังมีทองที่เป็นปราการด่านสุดท้าย พอไม่ว่ายังไงนะคะ ค่าของทองคำก็ยังคงเดิมและเป็นสากลแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถช่วยป้องกันสกุลเงินของประเทศได้อีกด้วยนะคะ ในกรณีที่มีการลงทุนจากต่างประเทศ หรือการแข่งขันทางการเงินระหว่างประเทศ ก็สามารถนำทองนำมาเปลี่ยนเป็นทุน และนำมาใช้ลงทุนในยามฉุกเฉินได้นั่นเองค่ะ และยังสร้างความเชื่อมั่นในระบบการเงินของประเทศได้อีกด้วยนะคะ เพราะทองคำเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในระบบทางการเงินนั่นเองค่ะ การที่ประเทศไหนนะคะ มีทองคำเยอะก็แสดงว่าประเทศนั้นนะคะ มีความมั่งคั่งมากนั่นเองค่ะ การที่จะกู้หรือลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายกว่าค่ะนอกจากที่ทองยังเป็นสินทรัพย์ยอดฮิตที่ไม่ว่าประเทศไหนๆนะคะ ก็ถือครองเพื่อสำรองเงินทุนกันไว้ ทองก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่เหล่านักลงทุนนิยมที่จะเลือกลงทุนกันด้วยค่ะ ทาง TradeRider นะคะ ก็ยังมีบอร์ดบทความและข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับทองคำ รวมถึงหน้าเว็บไซต์ SPDR กองทุนสำรองทองคำที่ใหญ่ที่สุด ที่จะอัปเดตราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์อีกด้วยค่ะ ถ้าใครกดไลค์กดติดตามไว้ รับรองเลยค่ะว่าจะทันทุกข่าวสารที่เกี่ยวกับทองคำทุกสถานการณ์แน่นอนค่ะ